ครับสวัสดีครับคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ นะครับ การใช้ โปรแกรมนะครับสำหรับการไลฟ์สดนะครับหรือการใช้โปรแกรมสำหรับการบันทึกวิดีโอ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ วันนี้จะแนะนำโปรแกรม obs studio นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมนะครับที่ สามารถ ดึง PowerPoint เข้าไปสอนนะครับ แล้วก็สามารถ เห็นหน้าคุณครูผู้สอนได้ด้วยนะครับ ส่วนข้อเสียของ OBS ก็คือเราจะไม่สามารถนะครับเห็นหน้าของนักเรียนได้นะครับ แต่ว่าเราจะเห็นการพิมพ์คำถามของนักเรียนเข้ามา ในขณะที่เรากำลังสอนนะครับ เผื่อนักเรียนมีคำถามเราก็สามารถตอบคำถามณขณะนั้นได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมา แนะนำคุณครูทุกท่านนะครับ เผื่อคุณครูบางท่านสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับผม ครับผมก่อนอื่นนะครับคุณครูต้องไปโหลดนะครับไอ้เจ้าตัว OBS มาก่อนนะครับ ทีนี้วิธีการดาวน์โหลดนะครับ สามารถทำได้แบบนี้นะครับ คุณครูก็ไปที่ นะครับ Google Chrome แล้วก็พิมพ์คำว่า OBS OBS นะขึ้นมาแล้วนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลย นะครับ อันแรกเลยนะครับ OBS Broadcaster Software นะครับคุณครูก็กดเข้าไป นะครับ พอกดเข้าไปเสร็จก็ มาคลิกที่ Windows หรือ MacBook นะครับ หรือว่า Linux นะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าของเราเป็นแบบไหนนะครับสำหรับของครูก็ โดยส่วนใหญ่ก็ใช้ Windows กันนะครับ ผมก็ใช้ Windows ผมก็คลิกที่ Windows ได้เลย ที่ Windows ได้เลย มันจะขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นไอ้ตรงหน้าต่างเล็กๆเนี่ยตรงนี้เป็นดาวน์โหลดนะครับ เป็นหน้าต่างเล็กๆดาวน์โหลดตรงนี้ รอสักครู่เดียวนะครับ รอสักครู่เดียว แล้วกดคลิกเข้าไปเลยนะครับกดคลิกเข้าไป นี่มันจะเด้งกล่องข้อความมานะครับ ของครูอาจจะมองไม่เห็นนะ ก็กด yes เข้าไปนะครับ แล้วก็โหลดมาเลย ครับผมเมื่อคุณครูทุกท่านนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ OBS เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ OBS ก็จะมาอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปของครูนะครับ ทีนี้ ขั้นตอน ต่อไปนะครับ ก็คือผมจะสอนวิธีใช้ OBS เบื้องต้นนะครับ ว่ามันใช้งานได้อย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ คุณครูก็มองหาสัญลักษณ์นะครับ ก็คือเจ้าตัว OBS ตัวนี้นะครับ เหมือนจักรนะครับก็กดเข้าไป นะครับ พอเปิดขึ้นมาหน้าตาของ OBS มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ คุณครูสังเกตนะครับ สังเกตว่า ไอ้ตรง อันนี้คือเสียงจากเดสก์ท็อปนะครับ มันไม่ได้ขยับแสดงว่าในเดสก์ท็อปไม่ได้เปิดเสียงอะไรเลยนะครับ ต่อมานะครับ มันจะมีคำว่าไมค์ นะครับ แสดงว่าไมค์เนี่ย พอเราพูดไปมันจะขยับแสดงว่าไมค์เราใช้ได้นะครับไมค์เราดังตามปกติ อ่ะโอเคนะครับหน้า จอจะขึ้นมาดำๆไอ้ตรงจอดำๆเนี่ยก็คือเป็นจอที่ มันจะแสดงให้ นักเรียนได้เห็นให้ผู้ชมได้เห็นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณครูจะเอาอะไรให้เด็กเห็นเท่านั้นเองนะครับอ่ะสมมุติว่า ผมอยากได้ หน้าของครูผู้สอนขึ้นมาก่อน นะครับอันนี้เป็นช็อตที่หลายๆท่านอยากให้มันมีนะครับอยากให้มันมีว่าเฮ้ยมีหน้าเรา แล้วก็ฉากข้างหลังเนี่ย ฉากข้างหลังนี่คือ มองไม่เห็น นะครับมองไม่เห็นฉากหลังละลายไปหมดเลยนะครับใช้วิธีการอย่างไรบ้างนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับคุณครูมากดที่ บวกนะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับกดบวกเข้าไปเลย หรือกดเพิ่มนะครับเพิ่มกดเข้าไป มันจะขึ้นแถบมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับมันจะให้เราเลือกว่าเราจะเลือกอะไรนะครับเดี๋ยวเราลองดูทีละ อันทีละอันนะครับอันนี้ที่ผมรู้นะครับ ก็จะมีรูปภาพนะครับคุณครูใส่รูปภาพเข้าไป นะครับ ถ้าจะเพิ่มฉากก็ใส่ฉากเข้าไป Windows Capture นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นหน้าจอ Windows นะครับที่มันขึ้นปรากฏอยู่ในโน้ตบุ๊กของเราเราจะดึงตัวไหนมา ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือใช้ดึงตัว PowerPoint เข้ามาคุณครูต้องใช้นี้นะครับ ใช้คำว่า Windows Capture นะครับใช้คำว่า Windows Capture โอเคนะครับ Video Capture Device นะครับก็คือเป็นเขาเรียกว่า เป็นตัวให้เด็กเห็นหน้าเรานะครับก็คือดึงไอตัวหน้าจอเว็บแคมเข้ามานะครับ ต่อไป เทคตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือนะครับ Media Source เป็นวิดีโอนะครับ เป็น Image Slide Show นะครับอาจจะเป็นทำเป็นเอาภาพหลายๆภาพมาแล้วก็ให้มัน slide show อันนี้ผมก็ไม่เคยใช้นะครับ Display Capture อันนี้ Game Capture อันนี้น่าจะเป็นพวก stream เกมพวกอะไรพวกนี้นะครับอันนี้เราไม่ได้สนใจอยู่แล้ว Display Capture ก็คือเป็นอัดหน้าจอนะครับหน้าจอทั้งหมดเลยที่ปรากฏใน Facebook ของเราเอ้ยที่ปรากฏในหน้าโน้ตบุ๊กของเรานะครับ Color Source อันนี้ผมก็ไม่ทราบ อันนี้โอเคนะครับไม่ได้สนใจอะไรนะพวกนี้ หลักๆก็จะมี Windows Capture มี Video Capture Device อะไรพวกนี้นะครับสมมติว่าผมจะเพิ่มหน้าเข้ามาก่อนนะครับผมก็มาคลิกที่ Video Capture Device นะครับคลิกเข้าไปเลยปึ๊บ คลิกตกลง นี่ หน้าเรามันก็จะปรากฏนะครับถ้าคุณครูมีกล้องหลายตัวคุณครูมาเลือกตรงนี้นะครับแต่นี่ผมมีกล้องตัวเดียวก็คือเป็นของ Lenovo นะครับก็คือกล้องที่ติดมากับตัวโน้ตบุ๊กนะครับกล้องที่ติดมากับตัวโน้ตบุ๊กนะ อ่ะกดกล้องลงมานิดนึง ให้คุณครูได้เห็น อ้าวโอเคนะครับมันจะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เราโอเคแล้วก็ตกลงไปเลย ปึ๊บ นี่มันจะขึ้นหน้ามาแบบนี้นะครับ พอขึ้นมาแบบนี้คุณครูสามารถนะครับ ลากไปตรงไหนก็ได้เอาอยู่ตรงนี้ หรือแบบโอ้โหเห็น หน้าเราใหญ่ๆก็ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับการขยายถ้าเป็นแบบนี้ขยายนะครับ แต่ถ้าคุณครูจะตัดให้มันแคบๆนะครับ ครูกดปุ่ม Ultimate นะครับ ALT ที่อยู่บนโน้ตบุ๊กนะครับ กดค้างไว้เลยนะครับ กดค้างไว้ผมกดค้างนะครับตอนนี้ผมกดค้างแล้วกดค้างปุ๊บ แล้วคุณครูก็ มาลากตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะตัด เอาส่วนที่เราต้องการ ถ้าปล่อยมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่คุณครูกดอีกรอบนึงกดปุ๊บแล้วก็ลาก นี่ครับเห็นไหมครับมันจะตัดโอ้โหง่ายมากนะครับ เราก็ลากมา ลากไปวางตรงไหนก็ได้ที่คุณครูคิดว่ามันน่าจะเหมาะ ส่วนมากผมเห็นเขาวางฝั่งนี้นะครับฝั่งขวา คุณครูสังเกตไหมครับว่า ด้านหลังเนี่ย มันจะเป็นสีเขียวๆตอนนี้ผมจะทำการละลายข้างหลังทิ้งให้หมดเลย นะครับคุณครูดูขั้นตอนนะครับ นี่ขั้นตอนนี้เป็นช็อตเด็ดเลยช็อตสำคัญเลยนะครับ คลิกขวานะครับที่เมาส์ของเราคลิกขวาปั๊บ นี่มันจะขึ้นมาอะไรมากมายเลยนะครับคุณครูหาคำว่าฟิลเตอร์ครับอยู่ข้างล่างนะครับ คุณสมบัติแล้วก็ฟิลเตอร์คลิกไปที่ฟิลเตอร์นะครับคลิกด้านซ้ายเราเนี่ยคลิกธรรมดาฟิลเตอร์นี่มันขึ้นมาแบบนี้ ย่อจอนิดนึงย่อจอนิดนึงเลื่อนขึ้นไป คุณครูสังเกตนะครับ มันจะมีช่องสีดำ2ช่อง นะครับเราดูที่ช่องข้างล่างเป็นหลักนะครับจะมีบวกตรงนี้นะครับกดบวกเข้าไป แล้วหาคำว่า chroma key นะครับอันนี้ chroma key เจอแล้วอยู่บนนะครับอันที่2นะครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็ตกลง นี่ คุณครูสังเกตนะครับว่าด้านหลังเรามันจะเปลี่ยนเป็นสีเทา นะครับเปลี่ยนเป็นสีเทา เราก็ไม่ได้ต้องปรับอะไรมากเลยเลื่อนนิดนึงที่คิดว่าให้หน้าเรามันชัดๆสักหน่อยนะครับเลื่อนในตรงนี้2ปุ่มนี้ส่วนมากเขาปรับกัน2ปุ่มนี้นะครับ โอเคประมาณนี้ ถ้ากล้องโน้ตบุ๊กมันก็จะประมาณนี้แหละครับเป็นเม็ดๆเพราะความคมชัดน้อยนะครับ โอเค สมมุติประมาณนี้ ครูคลิกปิดได้เลยนะครับมันจะแอดให้อัตโนมัติเลยปิด เห็นไหมครับ ทีแรกเป็นสีเขียวตอนนี้กลายเป็นสีดำแล้ว ถ้าเราให้มันเล็กๆหน่อยก็ ประมาณนี้นักเรียนเห็นไหมครับเราก็สามารถ สอนไปด้วยเห็นหน้าเราไปด้วยแบบนี้ก็ได้นะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรมาก ทีนี้ช็อตต่อไปนะครับเป็นพื้นฐานเลยก็คือการใช้ PowerPoint นะครับการใช้ PowerPoint ทีนี้ การใช้ PowerPoint เนี่ยลำดับแรกคุณต้องเตรียม PowerPoint ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยว ไปที่เดี๋ยวผมพาไปดูที่ตรง PowerPoint นะครับ ผมมีPowerPoint เดี๋ยวนะผมหาก่อน รู้อยู่ตรงไหน โอเค ไปที่ใดดี อาจจะช้านิดนึงนะครับครูครับทำตามได้เลยนะครับเลื่อนมา วนถ้ารอบแรกยังไม่เข้าใจก็กลับมาดูได้นะครับกลับมาดูได้ สื่อการสอนโอเค อันนี้คือ PowerPoint ที่ผมจะลองเอาไป นะครับ ผมเอาตัวไหนดี ผมเอาเป็น อันนี้ก็ได้สมมุตินะครับสมมุติ นี่ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับคุณครูครับ ทำไปพร้อมๆได้เลยนะครับถ้า คุณครูท่านไหนนะครับคุณครูท่านไหนที่ยังไม่เข้าใจนะครับคุณครูสามารถพิมพ์ถามผม ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ ตอบทุกรายละเอียดนะครับ โอเค นี่คือ PowerPoint ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าคุณครูกด ฉายเต็มจอ เต็มจอสมมุตินะฮะ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณครูจะเอาไปใช้ใน OBS เนี่ยถ้ากดแบบนี้คุณครูจะควบคุม โปรแกรมใน OBS ไม่ได้ฉะนั้นมันจะต้องมีการตั้งค่าเพิ่มเติมอีกนิดเดียวครับนิดเดียวเดี๋ยวผม พาทำนะครับ คุณครูสังเกตว่า ไอตัว PowerPoint เราเนี่ยมันจะเป็นเกือบเป็นจัตุรัสนะครับเวลาเอาไปใช้มันจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นักแต่ก็ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เอาตามนี้เลย คุณครูมาที่การนำเสนอสไลด์นะครับ คลิกไปเลย ปึ๊บ ที่มันจะขึ้น มาที่ตั้งค่าการนำเสนอสไลด์ครับ คลิกเข้าไปเลย นี่พอมาหน้าจอนี้ คุณครูดูนะครับชนิดการนำเสนอนะครับคุณครูให้เปลี่ยนเป็นแบบแสดงแต่ละการนำเสนอในหน้าต่างนะครับคลิกอันที่2ปึ๊บแล้วก็ตกลง แบบนี้นะครับที่มาดูความแตกต่างไอ้ที่ผมทำเมื่อกี้เอาสมมติว่าผมย่อหน้าลงไป เนี่ยหน้าต่างมันแค่นี้ถ้าผมกดนำเสนอ มันก็จะนำเสนออยู่แค่นี้ครับมันไม่ได้เต็มหน้าจอเราทั้งหมดเลย ผมปิดหน้าจอนี้ลง นั่นหมายความว่าตอนนี้ผมมี PowerPoint เตรียมที่จะเอาไปนำเสนอเด็กๆแล้วนะครับ ผมเอาไว้ ประมาณนี้ จากนั้นผมก็ไปเปิด เอาประมาณนี้แล้วกันเปิดไอตัว OBS ผมขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาตอนนี้ยังไม่มีอะไรมีแค่ไอตัวกล้องที่จับหน้าผมอยู่ นะครับ หลังจากนั้น เราจะเพิ่มไอตัว PowerPoint เข้าไปบวกนี้นะครับบวกแล้วก็มาที่ Windows Capture ครับ คลิกเข้าไปตกลง นี่ PowerPoint มาแล้วนะครับ PowerPoint มาแล้วหลังจากนั้นผมคลิกตกลงได้เลย นี่ นี่คือ PowerPoint ที่เราต้องการ คุณครูจะให้เด็กเห็นแถบข้างล่างด้วยก็ได้ ถ้าไม่อยากเห็นก็คุณครูกดเหมือนเดิมนะครับ ที่ผมเคยสอนวิธีการตัดละ คุณครูกด ALT ในโน้ตบุ๊กของคุณครูนะครับ กดค้างไว้ แล้วก็ลากแบบนี้ เห็นกรอบสีเขียวนะครับ ปึ๊บ ขอบดำๆข้างบนนิดนึง ปึ๊บ เรียบร้อย ดึงให้เต็มจอก็ได้ หรือจะเอาแค่นี้ก็น่ารักดีครับ นี่เอาแค่นี้ก็ได้ครับ หรือจะเอาแบบ เต็มเต็มเต็มเห็นครับผมบอกผมเคยพูดไปแล้วว่าไอตัว PowerPoint เราเนี่ยมันเป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้าลากมามันจะไม่เต็มนี้เห็นไหมครับ แต่ถ้า ขยายปุ๊บเนี่ยมันจะเกินเนี่ยมันจะล้นแบบนี้ ข้างล่างก็จะมุดลงไปข้างล่าง ซึ่งก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ แต่ผมมีวิธีการตั้งค่าให้มันเหมาะกับนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำในลำดับต่อไปเนี่ยเอาเท่านี้ก่อน โอเค มีรูปผมแล้วก็มี PowerPoint นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ ถ้าเราจะเล่น PowerPoint เราเล่นในนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องเล่นกับ ไอ้จอเล็กๆที่เรา เปิดไว้ทีแรกนะครับ ทีแรก เดี๋ยวนะครับ ถ้าผมย้ายมามันก็ขยับด้วยนะครับนี่ โอเค เอาเท่านี้ ทีนี้ ถ้าสมมติว่าคุณครูจะเริ่มละ ตอนนี้เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ เตรียมไว้เรียบร้อยภาพชัดเสียงโอเค เนี่ยผมต่อไมค์ตัวนี้เข้าไปนะครับ เนี่ยต่อไมค์เข้าไป เพราะว่า เสียงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เสียงเป็นสิ่งที่สำคัญผมซื้อตัวนี้มาประมาณ200กว่าบาทนะครับ ถ้าคุณครูท่านไหนสนใจเนี่ยพิมพ์ถามผมได้เลยเดี๋ยวผมจะบอกว่า มันยี่ห้ออะไรแล้วหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ หรือคุณครูพิมพ์ใน Lazada เลยบอกว่าไมค์ พิมพ์ว่าไมค์อะไรดี พิมพ์ว่าไมค์เล็กก็ได้ครับ มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ โอเค ถ้าสมมติว่าผมจะเล่นลองดูนะฮะ กดเริ่มบันทึก พอกดเริ่มบันทึกปุ๊บก็เล่นในนี้ได้เลยสมมตินะ ผมเลื่อนสไลด์ นี่ครับ สไลด์ในนี้ก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับนี่ เอฟเฟกที่ครูทำไว้เล่นให้หมดเลย นี่ครับ คุณอธิบายไปด้วยนะครับ อธิบายไปด้วยแล้วก็ อันนี้เลื่อนมาสักหน่อยหนึ่ง อธิบายไปด้วย สไลด์นี้ปฏิกิริยาเคมีนะครับ ก็ว่าไประบบการเปลี่ยนแปลงนู้นได้หมดเลยเห็นไหมครับ มันก็จะทำให้การสอนเราสนุกขึ้นหรือเปล่าครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่า ถ้าวิธีนี้นะครับ วิธีนี้มันจะ อาจจะช่วยให้การสอนได้ง่ายขึ้นนะครับการสอนได้ง่ายขึ้นทีนี้ถ้าเกิดว่าไลฟ์สดได้เลยนะครับเนี่ย สมมุตินะ สมมุติถ้าจะไลฟ์เอานี้เป็นไลฟ์สดที่นักเรียนสามารถถามตอบเราได้เลย หรือเราจะแค่บันทึกเนี่ยคุณครูดูแถบข้างล่างตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเมาส์ที่ผมเลื่อนไปขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เดี๋ยวผมขยายหน้าจอนี้เลยขยายหน้าจอนี้ ถ้าคุณครูจะ บันทึกเก็บไว้แล้วค่อยเอาไปอัปโหลดในกลุ่ม Facebook ที่คุณครูสร้างไว้ ก็ได้นะครับหรือคุณครูจะ สตรีมมิ่งคำว่าสตรีมมิ่งก็คือแบบ stream แบบสดๆเลย นะครับก็สามารถทำได้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการ stream ว่าสามารถทำได้อย่างไรนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ ถ้าบันทึกมันไม่ได้ยากนะกดบันทึก สมมุตินะครับผมก็ กดเริ่มบันทึกทีนี้ พอคุณครูบันทึกเสร็จเนี่ยปัญหาก็คือคุณครูจะหาไฟล์ที่คุณครูบันทึกไม่เจอนะครับ ฉะนั้นเราก็มาตั้งเป้าเลยว่าเรา จะเก็บไฟล์เราไว้ตรงไหนนะครับคุณมาที่การตั้งค่าครับ นี่ ดูตามไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมตั้งค่าภาษาไทยแล้วมันก็อาจจะดูง่ายขึ้นหน่อย คุณครูดูตรงแถบนี้ครับมีทั่วไป stream output เสียงวิดีโอนี่ไล่มานะครับคลิกที่ output ครับ นี่มาดูแถบนี้ครับ ไอ้ตรงไอ้ ตัว output นะครับตัว output เดี๋ยวผมดูก่อน อ่ะ ตัว output นะ เฮ้ยที่จริง มีอันนี้ เอากรอบสี่เหลี่ยม คุณครูดูตรงนี้ครับ นี่ วิดีโอ เราจะเก็บวิดีโอไว้ตรงไหนเนี่ยตรงนี้ฮะ นี่ ถ้าตรงนี้มันยังไม่โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น OBS Video ของวิดีโอผมจะเก็บไปที่ไดดีแล้วก็ไปที่ OBS Video เลยนะครับ ผมก็ ถ้าไม่เก็บไว้นี้คุณก็มาเปิดหานะครับเปิดหาแล้วก็ไปเลือกว่าเราจะเก็บไฟล์นี้ไว้ตรงไหนนะครับก็ได้เลย อ่ะ ออกยังไงเลยทีนี้ น่าจะตรงนี้โอเคนี่ครับเปิดหา เราก็มาเลือกผมว่าไดดีก็ง่ายสุดหรือถ้าจะหาง่ายๆกันเลยก็เดสก์ท็อปได้เลยนะครับ ผมเก็บไว้ที่ไดดี เราก็มาเพิ่มโฟลเดอร์ใหม่ก็ได้ครับ new folder ไปเลย ก็ตั้งเลยว่าเป็น วิดีโอสอนอะไรก็ว่าไปนะครับวิดีโอ สอน ปึ๊บ จากนั้นได้โฟลเดอร์ขึ้นมาคลิกเบิ้ลเข้าไปครับ แล้วก็ select folder นะครับ select folder ก็ คลิกเข้าไป ปั๊บ นี่ครับมันจะเปลี่ยน ที่ไปของเราแล้วเป็นได้ดีนะอยู่ที่วิดีโอสอนนะฮะตรงนี้ฮะ อ่ะโอเคอันนี้คือวิธีการเวลาที่เราเก็บนะครับคุณครูอย่าลืมนะครับเนี่ย กดตั้งค่าไปตั้งค่ามาลืมตกลงเนี่ยไม่ได้นะครับ หรือกดนำไปใช้แล้วก็ค่อยมากดตกลงกันนะครับกดตกลงเลยปั๊บ นี่เรียบร้อยแสดงว่าวิดีโอที่เราบันทึกเสร็จปุ๊บมันจะลิงก์ไปทางนู้นได้เลยนะครับ นี่ผมอัดได้กี่นาทีละ7 นาที โอเคได้อีกประมาณ3 นาที ทีนี้ วิธีการต่อไปนะครับ วิธีการต่อไปก็คือ ผมจะแนะนำวิธีการที่คุณครูจะ stream ผ่าน Facebook นะครับหรือ stream ใน YouTube นะครับว่ามันมี ขั้นตอนหรือวิธีการอย่างไรนะครับ อ่ะโอเคนะครับต่อไปนะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ stream สดเลยนะครับ เด็กๆจะเห็นทุกอิริยาบถของเราแล้วก็นักเรียนเนี่ย เด็กๆนักเรียนสามารถเข้ามา ร่วม นะครับร่วมโดยวิธีการพิมพ์เป็นตัวหนังสือนะครับ ข้อเสียของ OBS ก็คือมันไม่สามารถที่จะเห็นหน้าของนักเรียนได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็เห็นแค่เด็กพิมพ์เข้ามาแล้วก็ เราก็เข้าไปตอบ แค่นั้นเองนะครับถ้าไม่สะดวกเรากำลังไลฟ์อยู่ยังไม่สะดวกตอบก็เดี๋ยวตอบทีหลังนะครับหรือเราเหลือบไปเห็นคำถามเราก็เอามาอธิบายได้ในขณะนั้นได้เลยนะครับ อ่ะวิธีการ คุณครูไปที่ ครับแป๊บนึงนะ คุณครูไปที่ตรงนี้ครับ การตั้งค่าก่อนนี่ตรงนี้นะครับ ไปที่การตั้งค่าก่อนที่จะเริ่มกด stream เนี่ยไปที่การตั้งค่าก่อนนะครับก็ คลิกเข้าไปที่การตั้งค่า นี่มาตรงนี้ครับเลื่อนมาที่2ครับที่คำว่าเป็นคำว่า stream ทีนี้บริการ นี่นะครับมันจะถามอยู่ไม่กี่คำถามมันมีคำถามนิดเดียวนะครับมีคำถามนิดเดียวคำถามแรกมันถามว่าบริการที่เราจะ stream นี่ stream ไปไหน นะครับ คำถามที่2นะครับมันจะถามว่า รหัส stream คือรหัสอะไร นะครับ คุณครูแค่มาเปลี่ยนตรงนี้แล้วก็ไปเอารหัสมาคำว่าไปเอารหัสมาเนี่ยไปเอามาจากไหนนะครับถ้าคุณครู stream ใน YouTube ก็เข้าไปที่ YouTube แล้วก็เอารหัส stream มา หรือถ้าเป็น Facebook คุณครูก็เข้าไปที่ Facebook ครับเข้าไปที่ Facebook แล้วก็เอารหัส ไอตัว Facebook มาแล้วก็มาแปะ แปะเสร็จแล้วก็กดตกลงพอกดตกลงแล้วก็เริ่ม stream การเริ่มนะครับการเริ่มมันต้องเริ่มทั้งสองฝั่งเริ่มในนี้แล้วก็ไปเริ่มในตัว Facebook ซึ่งในตัว Facebook คุณครูต้องไปตั้งค่านิดหน่อยคำว่าตั้งค่านิดหน่อยหมายว่าจะให้ วิดีโอที่เรากำลังไลฟ์เนี่ยชื่อวิดีโอว่าอะไร นะครับตั้งค่าเป็นสาธารณะเลยไหมหรือตั้งค่าเป็นเฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งการตั้งค่าไม่ได้ยากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำในลำดับต่อไปนะครับ อ่ะทีนี้เราดูต่อนะครับ ผมก็ เห็นไหมครับมีทวิต YouTube อะไรพวกนี้ นี่ครับ Facebook Live นะครับก็เลือกที่ Facebook Live พร้อม หลังจากนั้นก็ ไปหารหัสมานะครับเราจะไปหารหัสมาจากไหนล่ะ อันนี้ผมปิดไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเอาลงนี้ก่อน เอากากบาทออกก่อน Do you have ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับโอเค นี่ PowerPoint เราเนาะเมื่อกี้ เอาไว้ค้างไว้งี้ก่อนได้ไหม ไปที่YouTube ไม่ใช่ดิ Facebook นะครับ Facebook ตรงนี้นะ อันนี้คือ Facebook ของผมเองนะครับ พอเข้ามาที่หน้า Facebook เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณกำลังคิดอะไรอยู่ ชิป เดี๋ยวผมขอดูก่อนแป๊บนึงนะผมก็งงๆ นี่ครับวิดีโอถ่ายทอดสด นี่คลิกเข้าไปเลย อันนี้คือกรณีที่ผม ไลฟ์หน้าเฟซของตัวเองนะครับ คนทั่วโลกเห็น เพื่อนเราก็เห็นนะครับไม่ใช่เพื่อนก็เห็น เห็นหมดเลยถ้ามีการแชร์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 กันต่อไปนะครับเห็นหมดเลย นี่ครับ ครูเข้ามานี่อันนี้เป็นวิธีเบื้องต้นไม่ว่าเราจะไลฟ์ไหนๆมันก็จะถามแบบนี้แหละ ถ่ายทอดสดบน Facebook เริ่มต้นใช้งานใช้ Stream Key นะครับใช้กล้อง ใช้ตัวเข้ารหัสที่จับคู่นะครับเราก็ใช้ Stream Key แล้วคลิกเข้าไปเลย นะครับปึ๊บ คลิกใช้ Stream Key นี่ครับ Stream Key อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมขอไฮไลท์นิดนึงนะครับเผื่อ เอาสักนิดนึง นี่ครับ Key Stream หรือ Stream Key อยู่ตรงนี้บางอันใช้ Stream Key บางทีใช้ Key Stream นะครับ คือตรงนี้ครับ คุณครูก็แค่กดคัดลอกครับ นะครับ กดคัดลอก อันนี้ผมกาออกนะ กดคัดลอกนี้นะครับสมมติว่าผมกดนะครับปึ๊บ มันจะขึ้นเครื่องหมายถูกว่าเราคัดลอกเรียบร้อยแล้วจากนั้นผมกลับไปที่หน้า OBS เมื่อกี้นะครับแล้วไปที่การตั้งค่าครับ ถ้าคุณครูไม่ทันนะครับคุณครูกลับมาดูใหม่นะครับกลับมาดูใหม่ มาที่ stream นะครับ ผมเคยไลฟ์ใน YouTube มาที่ Facebook ปึ๊บแล้วคุณครูลบอันนี้ออกก่อน ลบแล้วก็วางไอ้ที่เราก๊อปมาใหม่เมื่อกี้เห็นไหมครับ โอ้โหรหัสมันจะเยอะๆนิดนึง แสดงก็ได้ไม่แสดงก็ได้โอเคหลังจากนั้นครูย่อหน้าลงนิดนึงนะครับอย่าลืมต้องกดตกลงนะครับ กดตกลง ตกลงปุ๊บ สมมติกดตกลงนะตกลง หลังจากนั้นโอเคตอนนี้พร้อมแล้วหน้าพร้อมไฟพร้อมแสงทุกอย่างโอเค PowerPoint มีพร้อม อย่าลืมนะย่อหน้าเพื่อควบคุม หน้าจอ น้อยๆของเรา คือหน้าจอนี้นะครับหน้าจอน้อยๆของเรา หลังจากนั้นทุกอย่างพร้อมแล้วครับกดเริ่ม stream ทันทีครับ ป๊าบเขาให้พอกดเสร็จนะครับคุณครูสังเกตนะครับ พอผมกดเริ่ม stream มันจะมีเขียวๆตรงนี้ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูก็ได้ผมลองกดเริ่ม stream นะครับ ปึ๊บ นี่ครับมันจะมีสีเขียวตรงนี้แสดงว่าตอนนี้เรากำลังเริ่ม stream แล้วนะครับคุณครูสังเกตด้วยว่าเวลาที่คุณครูพูดเนี่ยไมค์มันขยับไหมถ้าขยับแสดงว่าไมค์ดังนะครับเราจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะครับแล้วก็พูดไปเรื่อยๆอ่ะ stream ในนี้มันไม่ได้เริ่มเล่นทันทีคุณครูต้องมาที่ Facebook ก่อน นี่มันบอกว่าเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมี วิดีโอเนี่ยเข้ามาแล้วนะ เนี่ยมีวิดีโอเข้ามาแล้วนะเอาไงดี จะ stream ไหมล่ะ นี่นะฮะ เอาผมขยายหน้าจอนิดนึง นี่มาแล้วครับ อันนี้นะครับ นี่ เสียง วิดีโอ
stream ไหมล่ะ
เห็นไหมฮะลองฟังเสียงดูก็ได้จริงๆเราไม่ต้องเปิดนะฮะเราไม่ต้องเปิด ก็ อันนี้มันให้ ตั้งค่านะครับ ถ้าทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับทุกอย่างพร้อมแล้วตรงนี้โอเคนะครับคุณครูตั้งชื่อเรียบร้อยนี่นะฮะ ชื่อวิดีโอเอาวิดีโออะไรดีปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขียนลงไป เรื่องสารละลายเรื่องอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับสาธารณะเลยไหม นะครับ นี่ถ้าไม่สาธารณะจะไปที่ไหนดีล่ะเอาเฉพาะเพื่อนหรือเปล่า นะครับเอาเพื่อนทุกคนไหมหรือยังไงนะครับ แต่ถ้าจะไลฟ์ในกลุ่มมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับหมายความว่ามันก็ คือให้คนในกลุ่มเราสามารถเห็นได้อะไรเงี้ย คือมันก็ควรที่จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ กดถ่ายทอดสดไปเลยนะครับกดปึ๊บมันก็จะถ่ายทอดสดครับ ตอนนี้ก็คือเด็กนักเรียนก็จะเข้ามานะครับเข้ามา เห็นบทเรียนของเรานะครับแล้วก็เราสามารถตอบเด็กได้เลยว่าเราจะทำยังไงนะครับ เอาละครับผมคุณครูครับผมขออนุญาตแนะนำ คุณครู ไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคุณครูทุกท่านที่ต้องการใช้ OBS นะครับเพิ่มเติมเข้าไปสำหรับการสอนออนไลน์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ